ช่อง YouTube ย้อมงี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อย้อมแล้วไปตากใช่ไหมครับ
จ้าย้อมเสร็จเอาไปล้าง
เอาไปล้างก่อนเหรอ
จ้าล้างน้ำก่อน
อ๋อ
แล้วก็เอาไปตาก
ครับ
อืม
ซื้อไหมมางี้อ่ากิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลสองพัน สองพันเท่าไหร่สองพันสองร้อย
อ๋อ แพงเนาะ
จ้าแพงถ้าไหมยืนก็สองพันสามร้อยสามสิบบาท
โอ้ เส้นไหมแพงก็ยิ่งทอยก็ยิ่งออกมาก็ยิ่งแพงขึ้นไปอีกเลย
จ้าก็ ไม่เท่าไหร่หรอก
อ๋อ
ทำส่งร้านเขาก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ๋อไม่ไม่ได้เท่าไหร่เนาะ
กำไรจ้า
อ๋อกว่าจะได้เนาะต้องมาทำก่อไฟ
กว่าจะได้ก็นาน
กว่าจะได้ไม่ง่ายเนาะ
จ้า
ไม่ซื้อไหมเข้ามาแล้วก็ต้องมาย้อมมาฆ่ามันอีก
ต้องมาฟอก นี่ฟอกเสร็จแล้วจึงย้อม
อ๋อ ครับไม่ใช่ง่ายๆเนาะ
จ้า
วิธีการทำ
จ้า
เสียกะละมังอีก <laughs>
<laughs>
กะละมังใบเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
สองร้อยกว่า
<laughs> ลงทุนกะละมังอีกเออไม่ใช่เรื่องง่าย
เออสองร้อยกว่าก็ใช้ได้นาน
ๆอ๋อเนาะอ๋อครับครับสุดยอด
จ้าจ้า
ใช้สียี่ห้ออะไรเนี่ย
สิงโตค่ะ
สิงโต อ๋อสิงโต สีสีเคมีเนาะ
จ้า
สีเคมีใส่แล้วก็เงางาม สิงโต เออว่างช่วงนี้ใหญ่ เปิดไลน์ให้ดูได้ไหมยาย
เปิดไลน์ตัดเมื่อวานนะเอาไปส่งเขาแล้วจ้ะ
เอาตายไปแล้ว อ๋อเท่าไหร่ปล่อยเท่าไหร่
สองพันแปด
สองพันแปดกี่กี่ตะกอ
จ้ะ สิบตะกร้อจ้ะ
โอ้วันนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามีสิบตะกอเนี่ยอ๋อสิบตะกอประมาณสองพันแปดเนาะ
จ้ะ
แต่ฝั่งนู้นแค่สามเขาเขาล่อห้าพันแล้วฝั่งนู้นบันสดอฝั่งนู้นนะ
จ้าก็แล้วแต่นี่ส่งร้านเขาก็ส่งราคานี้มา
และ อ๋อ ประมาณนี้เหรออุ้ย
จ้ะ
ยอมยอมรับเลยขายได้ราคาแต่ก็ลงทุนเยอะนะ ลงทุนไปสองพันกว่าแล้วเนี่ย
จ้า
<laughs> ขายได้สามพันเท่าไหร่นะ
แต่ถ้าเขาย้อมสีธรรมชาติเขาจะได้ราคา
อ๋อใช่ใช่
จ้ะ
แต่แต่ว่าสีเคมีก็สวยมันใสขึ้นนะเนาะ
จ้า
อ๋อ
แล้วแต่คนชอบเนาะ
อ่าแล้วแต่คนชอบ
ป้าทำสีธรรมชาติไม่เป็น เคยไปอบรมมาสองสามครั้งแล้วแต่ก็ทำไม่ได้เนาะ
อ๋อ อ๋อมันทำยากใช่ไหม
จ้ามันก็
มันยุ่งยากขั้นตอนมันยุ่งยากเนาะ
จ้ามันหลายขั้นตอนอ่ะ
อ๋อทำไมถึงมันแพงทำไมเขาสีธรรมชาติทำไมถึงแพง
จ้าเขาขายได้แพงจ้ะ
อ๋อ แต่อย่างนี้ก็โอเคสีเคมีมันก็ใส่แล้วขึ้นสวยงามเงางาม ขายได้เท่าไหร่นะสองพันแปดเหรอ
สองพันแปดจ้ะ
โอ้สิบตะกอ
จ้า
ไปดูตะกอกันเป็นยังไงสิบตะกอ เพิ่งตัดไปเมื่อวานเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ๋ออันนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าตะกอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่ใช่สิบเอ็ดวะแม่
ก็มันมันมีหน้านางอยู่อันหนึ่ง
อ๋อหน้านางด้วยเนาะสิบเอ็ดเนาะ
จ้า
สิบเอ็ด สิบเอ็ด โอ้ สองพันแปด เอาไปแล้ววันตัดไปแล้วเนาะเริ่มรอเริ่มใหม่
จ้ากำลังจะเริ่มใหม่
อ๋อกำลังย้อมแดดไม่มาด้วยมืดด้วยอีก <laughs> มันจะแห้งไหมวันนี้ฝนมืดวันนี้ มันแห้งกี่วันเนี่ย
ก็น่าจะแห้งเลยเย็นๆก็แห้งเลย
อ๋อเย็นเย็นก็แห้งเนาะ
อ่า
เย็นเย็นก็แห้งอ๋อต้องมา เสร็จแล้วก็ต้องมาปั่นอีกต้องมานี่อีก
จ้าต้องมาปั่นอีก
เออไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะได้เงินเงินเขาเนี่ย
อ่า <laughs> ว่าจะได้เงินเลย
เออ ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วสองพันกว่าแล้ว กิโลละเนาะ
จ้า ก็กิโลหนึ่งนี่ได้สองชุด
อ๋อสองชุด
จ้า
สองชุดเอง ก็ไม่ได้ถือว่าไม่ได้มากมายเนาะยายเนาะอยู่บ้านเราไม่มีอะไรทำ
อ่าไม่ได้มากมายเท่าไหร่หรอก ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
อ่ารู้จะทำอะไร อืม
ให้มันเดือดประมาณสามสิบนาที
อ๋อสามสิบนาทีฮะอ๋อกว่าจะได้เนาะหมดไฟหมดฟืนเท่าไหร่
จ้ะ จ้ะก็
ฟืนบ้านผมเยอะไม่มีใครไปเอาเลย
<laughs>
ผมขนมะม่วงอ่ะ
อ่า
ไม่มีใครมาขนเอาเลย ตัดต้นมะม่วงทิ้งฟืนเต็มเลย มันไม่ใช่มันตัดหรอกมะม่วงมันมันล้ม <laughs> อายุมันเข้ารอบที่แล้วอ่ะ
มาอยู่บ้านสะดอนี่บ่
อยู่นี่แหละผมไปไหนไม่ได้ไปไหนตัดหญ้าแถวนั้นน่ะทุกวันเนี่ยไม่ได้ไปไหนครับ
อ่า อ่า
ไปไหนไม่ได้หรอกโควิดก็ไปไหนไม่ได้อยู่บ้านเราเลี้ยงลูก
จ้ะ
ลูกได้ตัวเล็ก
มีลูกเต้ากี่คนแล้วล่ะ
เนี่ยเพิ่งได้เนี่ยได้สามเดือนนะครับ
อ่า
อืมเพิ่งได้ลูกสาว
สาว
ปีนี้ไม่ได้ออกซื้อข้าวหรอกไม่มีข้าวให้ซื้อ ปีแล้วมันแรงเนาะ
จ้า
แรงข้าวไม่ค่อยมี
ปืนมันโดนโกนเมื่อคืนแล้วมัน
อ๋อมันชื้นเนาะ
ไม่ค่อยไหม้จ้ะ
ใช้ไม้อะไรเนี่ยไม้
มัน แล้วแต่
ไม้กระถิน
กระทินบ้างอะไรไอ้ ขี้เหล็กบ้างแล้วแต่
ขี้เหล็กบ้างขี้เหล็กก็บ้างเราเยอะอยู่ตัดทิ้งไม่มีใครไปเอามีใครสนใจทุกวันเนี่ยใช้แต่แก๊สกัน
จ้ะ
บอกให้ไปเอาไปเอาไปเอาฟืนหน่อยก็ไม่มีใครไปเอา
ปืนก็ไว้ทำแบบนี้แหละ
<laughs> อ๋อประหยัดเนาะประหยัด
อ่า กับข้าวก็ทำกับแก๊ส
ประหยัดดี
อ่า
เดี๋ยวมาต้องมาดูรอบหน้าเดี๋ยวมาดูสิบตะกอจะสวยขนาดไหน
จะเสร็จแล้วเรียนเลยอีกชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้ว
<laughs> อ๋อเขาเอาไปเนาะอีกกี่วันเสร็จเนี่ย
โอ้บอกไม่ถูกหรอก
มัดเองไหมมัดเอ่อ
มันมีก็
มัดเองไหม
ก็มัดเองไว้ทำอีก
เออประหยัดประหยัดถ้าไม่มัดเองก็ห้าร้อยดิ
เออคือห้าร้อยเลย
ห้าร้อยกว่าแปดร้อย
อืมแต่ร้อยพันหนึ่งพันกว่าแล้วแต่
โอ้ต้นทุนต้นทุนเท่าไหร่แล้วขายได้แค่สองพันแปดเอง
แล้วแต่ลาย แต่ถ้าเขาทำมันมีเขาขายได้ได้อยู่นะ
ครับ
คืนคืนละสองพันละสองพันกว่า
ครับ
แต่เขาก็จ้างมัดเป็น บางบางรายก็ตกไปสองพันห้า
ครับ อ๋อ มันก็ไม่ได้เท่าไหร่เนาะคิดว่าขายแพงมันก็ไม่ได้แพงเนาะต้นทุนในการทำมันก็เยอะแล้ว
อืม ไม่ได้เท่าไรหรอก กำไรนิดเดียวเองกว่าจะได้
ก็ซื้ออะไรก็ซื้อเข้ามาทำหมด
จ้ะ
มันมันไม่ได้เยอะมากมายหรอก คนที่ซื้อไปบอกว่ามันก็
ของป้าคิดวันละร้อยกว่านี่จะได้ก็ไม่รู้ทำทั้งวัน
เออ ใช่ทำหลังขดหลังงอ
จ้ะ
มันไม่ได้แพงเลยสองพันแปดเนี่ย คนที่ซื้อไปใช้ก็คุ้มมันเนาะช่วยชาวบ้านเขาซื้อ
ใช้เป็นปีเป็นสิบปีนู่น
เออใช้เป็นสิบปีใช้แล้วใช้อีก
จ้ะใช้แล้วใช้อีก
ใช้แล้วใช้อีก อึ๊บตึ๊บโอ้ยอมอย่างนี้นี่เองกว่าจะได้มานั่งเฝ้าสุมไฟ <laughs> ไม่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเลย
เออกว่าจะเดือด
ทำมันไม่ได้ง่ายใครว่าทำใหม่อย่างเงี้ยทำง่าย สมราคาแหละ สวยสวย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาดูของยายอีกรอบหนึ่งสิบตะกอ
จ้า
<laughs> กี่วันถึงจะใกล้ใกล้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง รอบหน้าเนาะอีกห้าหกวันเนาะ
เออห้าหกวันน่าจะลงลายแต่มันมีอยู่ผ้าสีข้างหนึ่งแล้วก็ผ้าดอกข้างหนึ่ง
อ๋อครับครับ
ผ้าสีสองเมตรผ้าดอกสองเมตร
ครับ
นี่จะทอผ้าสีก่อนน่าจะ
แม่แม่อยู่บ้านอะไรนะ
บ้านโชค
บ้านโชคบ้านโชคอำเภอขวาวเนาะ
บ้านโชคหมู่สามจ้ะ
หมู่สามอำเภอขวาวสินนรินทร์
จ้ะ จ้ะ
โอเครอบหน้าเดี๋ยวมาดูอีกเดี๋ยวพามาดูสิบตะกอ ยี่สิบสามเห็นแล้วอันนี้สิบตะกอเพิ่งมาเห็นส่วนมากมีแต่สามตะกอ
อืม อืม
สามตะกอก็ขายสองพันสามประมาณเนี้ยสองพันสาม
จ้าก็ผ้ามันมีมันก็จะแพงหน่อยใช้เวลานานเนาะ
แพงหน่อยเนาะ อ๋อ
แล้วแต่ลาย
ครับ
ถ้าลายเขาสวยก็สองพันห้าสองพันสามสองพัน
ใช่ใช่ บางคนเขาก็มีออเดอร์มาจากอยุธอยุธยางี้เออดีดี
อ่า จ้า ต่ำสุดก็พันห้าพันหก
ครับ แล้วแต่เกรดเนาะแล้วแต่เกรดไหมไหมดีก็ยิ่งแพงขึ้นไปอีก
จ้า
บอกไหมแพง
ไม่ไม่หรอกเกรดไหมก็ไม่ไม่เท่าไรแต่มันลาย
อ๋อ
มันอยู่ที่ลาย
ลายด้วยไหมด้วยเนาะอ๋อ
จ้า
อืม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  อ๋อ กว่าจะได้ใช้ฟืนไม่เท่าไหร่ <laughs> สมต้องมานั่งเฝ้าเนี่ยไปไหนไม่ได้
จ้า
ต้องเอาใจใส่นะ ยอมกว่าจะเสร็จยอมง่ายๆที่ไหน